ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับดอกสว่านของ Pumpkin นะครับ ผมไม่เคยรีวิวดอกสว่านเลยของ Pumpkin นะ ผมก็เลยแบบ เอ้ย เออก็เลยขอทาง Pumpkin นะครับให้ส่งมาหน่อยนะครับ ผมอยากรีวิวดอกสว่านหลายๆแบรนด์นะครับ อ่า นี่คือของ Pumpkin นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ พี ที ที ขีด เอ็ม สอง ทับ ยี่สิบห้า เอ็ม หรือ search ง่ายๆก็คือ Pumpkin แล้วก็ตามด้วย หนึ่งหกหนึ่งสามเก้า ตัวนี้เป็นซีรีส์ Extreme ตรงนี้เขาเขียนเป็น Pilot นะครับ ก็คือที่ปลายดอกสว่านเนี่ยนะครับ มันจะมี Pilot Point นะครับ ก็คือมีปลายเล็กๆนะครับทำเอาไว้ในการเจาะนำนะดีมากนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้น เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะพลาสติกได้หมดอ่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็จะมีเปรียบเทียบให้ว่าดอกตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นมิลเนี่ยจะมีดอกอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงที่ สิบสามมิลลิเมตรนะครับ นี่แกะออกมาแล้วกล่องยังหนาครับ นะเพราะว่ามีตั้ง ยี่สิบห้า ดอกนะครับ อย่างเท่เลย ตัวกล่องนะครับ ด้านหลังเนี่ยสามารถเอาตรงนี้ออกมานะครับ นี่แบบนี้แล้วก็แขวนได้เวลาเก็บนะครับ เอามาใช้นะกลัวเกะกะก็เก็บอย่างนี้ก็ได้ หรือเอาไปวางซ้อนกับอันอื่นก็ได้ แกะใหม่ๆเลยนะครับ นี่ เฮ้ยโหเท่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ นี่เวลาใช้นะครับ จะหยิบดอกไหนนะถ้าเป็นดอกหน้าหน้านี้ก็หยิบได้เลย ถูกไหมครับ แต่ลึกข้างในเนี่ยครับมันดึงไม่ได้เพราะว่ามันติดไอ้ตัวนี้เราก็ทำการยกก้านตัวนี้ โชว์แล้วก็หยิบ นี่เอาดอกไหน หยิบได้หมดเลย ใช้ได้นะ สวยด้วยดูนะครับ เนี่ยเราดูดอกเล็กสุด หนึ่งมิล โอ้โห สวยสวยสวยจริง สวยจริง อ่า เดี๋ยวหยิบให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่สุดแล้วกัน อ่านี่ตัวใหญ่สุดนะครับ ที่ก้านดอกเห็นไหมครับ เขาจะปั๊มนะครับ เป็นโลโก้ Pumpkin ด้วยนะครับ แล้วก็เขียนไว้ว่าเบอร์สิบสามนะ ตัวนี้ก็คือเบอร์เลขสิบสามนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะ แล้วก็บอกว่าเหล็กเนี่ยเป็น เอช เอส เอส นะครับ ก็คือ High Speed Steel นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้ no spin shank เวลาใส่กับสว่านแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลุดนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคมนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม อ่า แล้วตรงนี้ก็คือ Pilot Point สวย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 มากนะครับ สวยมาก แล้วก็ Pilot Point เนี่ยนะครับ มันไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรกนะ ไม่ได้เริ่มแต่หนึ่งมิลนะครับ แต่ Pilot Point เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ ห้าจุดห้า มิลนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตัว ห้า มิลเนี่ย ห้า มิลก็จะเป็นปลายดอกธรรมดาแบบนี้ แต่พอเป็น ห้าจุดห้า นะครับ นี่ ห้าจุดห้า จะเริ่มมี Pilot Point นะ Pilot Point ก็จะเล็กๆแบบนี้ ผมชอบนะเนี่ย ง่ายๆนะ ใช้งานง่ายๆ แล้วก็อยู่ในนี้นะครับ ถ้ามองภาพรวมตอนนี้นะ ผมค่อนข้างชอบในตัวแพ็กเกจนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับกล่องสี่เหลี่ยมใสๆเลยแล้วก็เห็นเลยว่าอันนี้คืออะไรนะครับ แล้วอันไหนหายไปก็เห็นด้วยนะใครหยิบไปเนี่ยนะครับเวลาใช้งานก็เอ้ยยกขึ้นมานะจะหยิบอะไรก็หยิบนะครับอันนี้ผมถือว่าถูกใจนะตัวแพ็กเกจนะครับเท่ดีแล้วก็ดูขลังดีนะครับบอกไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยแล้วถ้าคุณแขวนไว้กับผนังเก็บเครื่องมือของคุณนะก็จะเท่เลยเนี่ยแบบนี้โอ้ยมีดอกสว่านเป็นตับเลยเดี๋ยวเราไปลองเจาะกันดูนะครับเดี๋ยวจะลองทักดอกเล็กด้วยแล้วก็ดอกใหญ่ด้วยนะครับไป อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสองดอกนะครับก็คือดอก ห้าจุดห้า แล้วก็ดอกใหญ่สุดนะโดยผมจะเจาะตัว ห้าจุดห้า ก่อนนะแล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับใส่กับสว่านตัวที่รีวิวไปล่าสุดของทาง Pumpkin นะครับตัวนี้นะถูกใจผมมาก นะ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็บิด อ่าแล้วก็ปรับไปที่โหมดเจาะไปเจาะกันนะครับโอเคตัวนี้เป็นเหล็กเก้ามิลนะครับไม่ใช่เหล็กหกมิลที่เคยรีวิวบ่อยๆนะครับนะผมจะลองเลยกับเก้ามิลนี่แหละดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะตัวแรกนะครับ ห้าจุดห้า มิลไปนะครับหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเก้ามิลจริงไหม โคตร โคตรไว ไวมากกินโคตรกินโคตรดีกินไวมากอ่ะอาจจะดอกเล็กนะครับแต่มันไม่น่าไวขนาดนี้นะโอ้โหกินเหล็กได้แบบไวไวจัดเลยอะลองรู้ ดูดิจริงๆนะอันนี้ประทับใจเลยนะไม่รู้สึกว่ามันมีช่วงแบบว่าเอ้ยกดไม่ลงหรืออะไรเงี้ยไปไหลๆเลยครับ โคตรดีเลย ต่อมา ผมใช้กับดอกเบอร์สิบสามนะโชคดีมากที่สว่านตัวนี้นะครับจับดอกสว่านได้เบอร์สิบสามสูงสุดพอดีนี่คือข้อดีของสว่านตัวนี้นะไปดูรีวิวได้นะครับเดี๋ยวผมจะเจาะต่อไปนะมันก็คือเหมือนก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ละนะเพราะว่ามันขนาดก็ใกล้ใกล้เคียงกับ Pilot Point นะครับเหมือนเราเจาะนำไปนิดนึงนะครับผมจะเจาะต่อไปดอกสิบสามมิลนะครับเหล็กหนาเก้ามิลจะเป็นยังไงบ้างนะครับความเร็วนะครับปรับไปที่เบอร์ L นะคือช้าหน่อยนะครับ ไป
Pumpkin ฉลองครบรอบ สามสิบสี่ ปี แจกหนักจัดเต็ม แจกรถกระบะกับรางวัลใหญ่สิ้นปี แจกมอเตอร์ไซค์ทุกเดือน แจกจี้ทองคำทุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท หนึ่ง เมษายน ถึง สิบแปด ธันวาคม หกห้า Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
ว้าว คุณดูไอตัวตัวขี้เหล็กที่มันออกมานะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเลยคือคว้านแบบโคตรดีคว้านลงไปเป็นขั้นบันไดเลยนะครับ คว้านดีมาก จะถึงแล้วครับ ขออนุญาตหยอดน้ำมันนิดนึงนะครับ รักษาดอก โอ้ขี้เหล็กเยอะมากขออนุญาตกวาดขี้เหล็กนะมันลงไปในรูนะครับแล้วมันทำให้เจาะไม่ได้นะมันติด จะทะลุนะครับ ไป เห็นไหมครับคือมันเจาะออกไปข้างแล้วอะแต่ไอ้สองข้างอะมันยังไม่ออกนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ดอกมันติดแต่เจาะได้นะเจาะดีมากเลยผมจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วเจาะเจาะลงไป เนี่ยผมจะพลิกด้านนี้ แล้วเจาะลงไปแทนนะครับเพื่อไม่เพื่อไม่ให้เกลียวมันไปไปเจอกันนะครับ ดูจะได้ไหมนะครับ อ่ะใกล้แล้ว สว่านจะบิดมือผมเอานะครับ อ่ะเจาะได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันติดอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมเจาะรูใหม่นะจะลองค่อยๆเจาะ เจาะมันดีเหมือนกันนะไป ผมจะพยายามไม่กดไม่กดมากนะให้มันค่อยๆกินนะครับ อ่ะสังเกตนะครับตัวขี้เหล็กเนี่ยจะเล็กกว่าเนี่ยอันนี้อันนี้คืออันเก่านะครับที่อยู่ใต้เนี่ย นี่คืออันเก่าเห็นไหมว่ามันจะเส้นใหญ่อันเนี้ยผมจะค่อยๆนะมันจะเล็กละเอียดละเอียดเลยนะก็คือแบบว่าค่อยๆไปคือเจาะมันเจาะได้แน่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีเทคนิคหน่อยนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เจาะหรอกมารูขนาดนี้นะครับ ใกล้แล้วนะครับ อืมติดจนได้ โอเค เรียบร้อย ทะลุแล้ว เห็นไหมเอ่ย ทะลุเรียบร้อย แม่มันว่ะ เจาะดีมากไปสรุปกันครับไป โอเคนะครับมาสรุปกันนิดนึงนะครับนี่คือตัวดอกนะผมให้หยิบให้ดูก่อนนะตัว ห้าจุดห้า นะที่ใช้เมื่อกี้นะครับ นี่ ดอกยังเอี่ยมๆเหมือนเดิม นะครับเอี่ยมมากนะครับแล้วเจาะดีมากเจาะเร็วเจาะแบบ พรวดพรวดพรวดเลยนะครับกดนี่คือสบายๆเลยโอ้โหเจาะโคตรดีเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวเบอร์สิบสามมิลนะครับนี่ นะ ไม่มีร่องรอยใดๆนะ ยังสวยเหมือนเดิมเห็นไหมครับแล้วก็ผมสังเกตนิดนึงเนี่ยตรงโคนเนี่ยเห็นไหมครับมันจะสีด้านตัวนี้จะสีเงาเห็นไหมครับตัวด้านๆเนี่ยทำให้ตัวสว่านเนี่ยจับได้แน่นมากนะจับดอกเนี่ยจับได้ดีมากนะเขาถึงบอกว่าตัวเนี้ย มัน no spin shank นะครับก็คือ มัน มันจับดอกได้ดีนะตัวนี้จับดอกได้ดีมากนะครับ แล้วดูดิทั้งเซตนะครับยี่สิบห้าดอกตั้งแต่หนึ่งมิลจนถึงสิบสามมิลนะครับถือว่าเซตนี้เซตเดียวนี่คือมีครบตั้งแต่เล็กสุดยันใหญ่เอาเรื่องแล้วนะสิบสามมิลนี่มีทุก step นะเพราะว่ามันเว้นทีละจุดห้าจุดห้าจุดห้าไปตลอดเลยสามารถเจาะแบบละเอียดละเอียดได้เลยนี่ชุดนี้ดีมากก็ใครสนใจนะลองไปหาซื้อดูนะครับเจาะดีจริงๆอันนี้ผมยอมรับเลยขนาดเบอร์สิบสามมิลนะเจาะเหล็กเก้ามิลนะครับก็เจาะได้สบายๆโอเคนะครับก็จบไปนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวดอกสว่านชุดนี้นะครับใครอยากรู้นะครับว่าราคาเท่าไหร่อะไรไงนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปดูราคาดูได้นะครับหรือใครจะไป search เอาเองก็ได้นะครับรหัสหนึ่งหกหนึ่งสามเก้านะครับก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย โคตรดีดีจริงอันนี้ดีจริงยอมเลยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย